สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาพื้นบ้าน เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคลวันนี้จะพาเพื่อนๆมา รู้จักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ซึ่ง เขาชอบเกิดตามริมน้ำเพื่อนๆตามริมห้วยริมหนองริมแม่น้ำ ตาม ที่น้ำท่วมถึง เขาเรียกกันว่า ต้นตะไคร้หางนาคเพื่อนๆ มีชื่อเรียกตาม ท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่น ตะไคร้หางนาค ต้นเสียวต้นเสียวน้อยเสียวน้ำ และอื่นๆ เป็น ไม้พุ่มขนาดเล็ก ที่มีความสูง ประมาณ1.50 เมตร เมตรครึ่ง ลักษณะ ใบของเขา นี่เพื่อนๆใบของเขา คล้ายๆกับใบตะไคร้หางสิง เพราะเขาเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน เป็นใบประกอบแบบขนนก ที่มีใบย่อยขนาดเล็ก เล็กมากๆลำต้นสีนี้เพื่อนๆ สีออกน้ำตาล น้ำตาลค่อนข้างไปดำ น้ำตาลแก่ เขา ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด ประมาณเดือน พฤษภามิถุนาเขาก็จะออก เมล็ด ออกผลแล้วก็ ออกเมล็ดผลของเขาเป็นกลุ่มเพื่อนๆคล้ายๆมะยม ลักษณะคล้ายกับมะยมมากแต่มีขนาดเล็ก เล็กเท่ากับ หัวของเข็มหมุดหัวเข็มหมุดนะ ผลอ่อนของเขาเนี่ยออกสีขาว เขียวเขียวอมขาว แก่มาก็จะออกสีออกเกือบแดงไปหาส้ม สรรพคุณทางยาของเขาดีมากก็เลยอยากจะ นำเสนอกับเพื่อนๆ สรรพคุณทางยา เกี่ยวกับ ระบบ ทางเดินปัสสาวะ รักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ขับปัสสาวะที่มีสีแดงสีขุ่นข้น ปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะพิการ โรค ปัสสาวะเล็ดอย่างนี้นี่จะอยู่ในโซนนี้ ถ้ามีปัญหาเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องระบบ กระเพาะปัสสาวะที่มีปัญหาตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ช่วยได้ดีมาก เป็นสมุนไพรที่ไม่มีรสข้างเคียงไม่มีผลข้างเคียง รสชาติของเขาจะออก ปลา หมายถึงซ่าๆนะ เวลาเรา เคี้ยวสดอย่างเงี้ย จะออกซ่าๆออกจืดๆจืดๆปลาๆส่วนที่ใช้ก็คือส่วนที่เป็น ลำต้น ส่วนที่เป็นราก นำมาต้มดื่ม จะช่วย เรื่องผู้มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะ นี่คือสมุนไพรตะไคร้หางนาคนั่นเพื่อนนะ สรรพคุณเดียวกันกับตะไคร้หางสิงเพราะเขาอยู่ในวงเดียวกันตระกูลเดียวกัน เป็นพืชที่ชอบอยู่ เกิดอยู่ตาม ลำห้วย ข้างหนองป่าทามน้ำท่วมถึง ก็ประมาณนี้เพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาดูนะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปคลิปนี้หมอยาพื้นบ้าน ลาเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม